ดวงฤดีกินเนื้อ
สวัสดีค่ะ สวัสดี พี พี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้พบกับช่องแสงเดือนตะลุยป่าค่ะ วันนี้แสงเดือนก็อยู่ข้างลำธารนะคะ ซึ่งวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะพี่ๆวันนี้หนูไปรับแม่นางดวงฤดีมาอีกแล้ว รู้สึกนางแบบชอบนะที่พามาทำอะไรแบบนี้นางก็เลยมา แล้ววันนี้หนูก็ห่อกับข้าวมากินเนาะ ซึ่ง ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าเขาทานเนื้อหรือเปล่า เราก็เลยไม่ได้เตรียมเนื้อมา เพราะส่วนใหญ่คนแบบเอ่อคนที่อยู่ในเมืองลับแลอะไรแบบนี้เขาจะไม่ทานเนื้อนะ หนูก็เลยเตรียมแค่ไข่กับ น้ำพริกแล้วก็ผักมาเนาะ ซึ่ง วันนี้เราก็มากันแค่สองคนนางก็นั่งรออยู่ข้างล่างแล้วพี่ๆเห็นไหม บรรยากาศดีมาก นี่ เป็นแบบ ข้างลำธารนะ หนูพามาที่ที่ครั้งที่แล้วมากับมาเล่นน้ำกับพี่หญิงเพชรนะคะพี่ๆแต่วันนี้หนูมากับดวงฤดีสองคนนะ ซึ่งวันนี้เราก็มากินอะไรกัน เราก็มานั่งเล่นแล้วก็ เดินไปเมื่อกี้เนี้ย เดินไปสักพักเนี่ย ผักขึ้นเยอะมาก นายแม่นางดวงฤดีเขาชอบมาก แล้วเดี๋ยวนางเนี่ยบอกว่ากินเสร็จแล้วนางจะเดินไปหาผัก พี่ๆผักเยอะมากกำลังขึ้นแล้วฝนตกมาสองสามวันเนี่ยทำให้ผักมันออกยอดออกดอกนะ เดี๋ยวเราก็จะนั่งกินตรงนี้นะพี่ๆแล้วสักพักเราก็จะพานางเนี่ยไปหาผักกัน
มาก เดี๋ยวเราก็จะนั่งกินตรงนี้ แล้วก็สักพักเราก็จะขึ้นไปหาผักนะ เสียงนกด้วย บรรยากาศดีมากพี่ ดวงฤดีกินเนื้อสัตว์ไหม กินด้วยหรอ แบบนี้เดิน เราเอาไข่มาสองใบนะคะพี่เตรียมมาเผื่อดวงฤดีด้วย นางใช้มือกินนะ
อืม ไม่ได้ อืม อันนี้เป็นผักต้มนะพี่ๆเป็นต้นคะน้าเม็กซิโกนะ ดวงฤดีเคยกินไหม ไม่เคยกินหรอลองกินเดี๋ยวอร่อย เป็นต้นคะน้าเม็กซิโกนะคะพี่ๆที่บ้านขึ้นเยอะมาก พ่อดวงฤดีเป็นไงบ้างดีขึ้นยัง พ่อดีขึ้น เริ่มดีขึ้นแล้วใช่ไหม พ่อนางเริ่มดีแล้วนะพี่ ทำไมดวงฤดีถึงแบบไม่ชอบให้ใครเห็นหน้าเห็นเสียง เพราะอะไรอ่ะ อ๋อที่นี่เขาจะเหมือนแบบ คล้ายๆพวกอิสลามนะที่แบบว่า โพกหัวโพกหน้าปิดหน้าแบบเนี้ย ถ้าอยู่ในก็ แบบเนี้ยเขาจะแบบว่าเหมือนเป็นความเชื่อของเขาเนอะไม่เห็นใบหน้าไม่เห็นเส้นผมแบบนี้นะคะ เขาจะคอยปกปิดใบหน้าเอ่อปิดพวกเส้นผมของเขาคล้ายๆแบบ คล้ายแบบอิสลามนี่แหละ อร่อยไหม ค่ะพี่ๆหลังจากที่กินเสร็จแล้ว ดวงฤดีเขาก็เดินไปหาผักแล้วนะคะ ไปหาผักกูดนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรผัก ผักกลุ่มหรือเปล่าผักชนิดที่เขาเอาไปดองนะพี่ๆเนี่ย เกตไปได้เหมือนกันนะ เผื่อ ที่บ้านเอาไปดอง หายากมากแถวนี้ นี่ ตอนนี้ดวงฤดีนางก็กำลังเก็บผักอยู่รู้สึกว่ามาทำอะไรแบบเนี้ยนางชอบมาก นี่ผักพี่ๆขึ้นดีมากหลังจากที่ฝนตกไปเห็นไหม ยอดอ่อนๆทั้งนั้น นี่ได้อีกแล้ว ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยพี่ๆ เดี๋ยวให้ดูกล้องหลังนะคะว่ามันจะมีเยอะกันแค่ไหนเชียว เพราะว่าช่วงเนี้ยฝนตกแล้วมันกำลังขึ้นคือขึ้นดีมากพี่ๆ อืม ยอดมันอ่อนทั้งนั้นเลยนะนี่กำลังขึ้นเล็กๆน้อยๆตอนนี้แม่นางดวงฤดีก็เก็บผักใหญ่เลยนะพี่ๆนางชอบมาก เหมือนนางชอบมาทำอะไรแบบนี้รู้สึกว่าเวลานางเห็นผัก เห็นน้ำอะไรแบบนี้นางรู้สึกแบบชอบ พี่เห็นไหมนี่กำลังยอดอ่อนๆกำลังแตกออกมา อืม อันนี้ตะกร้าใครก็ไม่รู้ ยอดอ่อนๆเยอะแยะเลยพี่พี่ <laughs> ใครชอบกินบ้างเอาไปจิ้มน้ำพริกนะ พี่ๆคนไหนชอบกินบ้างคอมเมนต์มาได้นะ เดี๋ยวหนูจะหาคนละที่กับดวงฤดีนะ ดวงฤดีเขาหาฝั่งนี้ เดี๋ยวหนูหนูจะไปหาฝั่งนี้นะ เพราะว่าแยกกันเด็ดเนาะ นี่ เห็นไหม ยอดอ่อนๆเยอะมาก เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าดวงฤดีกับหนูใครจะเด็ดเยอะ จะเด็ดได้จะได้เยอะแค่ไหนกัน แยกกันเด็ดนะ นี่ยอดอ่อนๆเยอะมาก โห ขึ้นดีมาก ไม่คิดว่าที่นี่ยังจะมีเยอะอยู่ เพราะปกติไปที่ไหนเนี่ย มันไม่ค่อยมีให้เราเห็นแล้วนะ นี่นี่พี่ๆมีผักกลุ่มด้วยเห็นไหม เอาไปดองได้นะพี่ๆเป็นผักชนิดที่เขาไปดองกินกัน นี่ จะเด็ดไปเลย เด็ดแป๊บเดียวเองได้เยอะมาก พี่เห็นไหมยอดอ่อนๆทั้งนั้นโหเยอะมาก นี่มันขึ้นเต็มไปหมดเลยนะ ดวงฤดีได้เยอะไหม เฮ้ย พี่พี่ดวงฤดีเด็ดได้เยอะมาก ตรงนี้ก็เยอะมาก พี่เยอะมาก ได้เยอะมาก ตอนนี้แม่นางดวงฤดีกำลังเก็บอยู่ ยังไม่หมดนะ เยอะมาก นางก็เด็ดใหญ่ นางชอบหาผัก ยอดอ่อนๆทั้งนั้น ต้องคอยระวังนะ บางทีมันเหมือนมันคล้ายกัน อืมยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลย ผักเยอะมาก อันนี้เรายังเดินไม่ทั่วนะ แต่ว่าน่าจะไม่เดินไปที่อื่นแล้วแหละ จะอยู่ใกล้แค่นี้พอ ได้กำเบลเลอร์เลยอ่ะ โหนางหาเก่งมาก ดวงฤดีหาเก่งมาก ไป ไปกันต่อ นี่ยังไม่หมดเลย นี่ยอดอ่อนๆทั้งนั้น เอาเดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วพี่เดี๋ยวหนูต้องไปส่งดวงฤดีอีกนะ หรือไม่ก็คลิปหน้าหนูอาจจะพาดวงฤดีไปในหมู่บ้านหมู่บ้านลับในป่าลึกนะคะ ที่หนูไปแล้วเจอเด็กๆเนาะจะชวนดวงฤดีไป เพราะว่ามันเป็นหมู่บ้านที่คล้ายๆกับหมู่บ้านของดวงฤดี หนูก็จะชวนนางไปนะ ตอนนี้นางเดี๋ยวหนูก็จะชวนเอ่อไปหมู่บ้านนั้นก่อนแล้วเราค่อยกลับกัน นี้นางก็หาได้เยอะมากเห็นไหม ค่ะพี่ๆตอนนี้เราก็ได้มาคนละกำนะดูสิ ได้มาคนละกำนะหนูเนี่ย เราเดี๋ยวหนูก็จะพาดวงฤดีกลับไปแล้วแต่ซึ่งหนูว่าจะพาดวงฤดีไปในหมู่บ้านลับแลก่อนหมู่บ้านลับที่หนูเคยไปเจอเด็กๆแล้วเป็นหมู่บ้านลึกลับในป่าลึกนะไปดูว่า จะเป็นยังไงเมื่อหนูพาดวงฤดีไปเพราะนางเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่คล้ายๆกับนาง ซึ่งอยู่ในป่าลึกเหมือนกัน ไปพาไปหาเด็กๆในหมู่บ้านนั้น แต่หมู่บ้านดวงฤดีไม่ค่อยมีเด็กๆนะพี่พี่ มันซึ่งแตกต่างจากหมู่บ้านเนี้ยเอ่อ เด็กๆเยอะ แล้วก็เด็กๆน่าสงสารมากหนูอยากจะพาดวงฤดีไปนะ ดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างฝากพี่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แสงเดือนในการทำคลิปด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวหนูขอตัว กลับก่อนนะคะ พาดวงฤดีไปที่นั่นกันต่อนะคะ